เฮ้ยตำรวจ เป็นไรไหมเนี่ย
เลยนะครับ 1.9 บูเวอร์เจอด่านนิดหน่อยสะดุดเลย แต่เมื่อกี้เลื้อยน่ากลัวมากพี่ โอ้ย ควันเทาๆบางๆครับสวยๆควันอย่างนี้นี่กำลังวิ่งเลยพี่ เป็นไงพี่
ครับแรงครับผม
ปิดเท้าเลยปะ
ครับ
รถเยอะนะครับเมื่อกี้เจอตำรวจนี่สะดุดเลย เป็นไงบ้างพี่ความรู้สึก
แรงครับผม
หน่วงหัวเกียร์หาย
ครับ
ไหมพี่
หายครับผม
โอเคครับถูกใจนะพี่
ได้ครับ
ครับขอบคุณครับ แรงๆจบๆนะครับรีแมป